คุณผู้ชมคะคงไม่มีช่วงเวลาไหนที่เหมาะจะพูดถึงเรื่องของเด็กและเยาวชนได้เท่ากับช่วงเวลานี้แล้วนะคะในแวดวงนางงามก็ทำให้ประเด็นนี้ถูกพูดถึงมากขึ้นมีบุคคลสำคัญที่เกิดขึ้นและที่สำคัญไปกว่านั้นวันนี้ 20 พฤศจิกายนของทุกปีเนี่ยเป็นวันเด็กสากลด้วยนะคะเป็นวันที่เกี่ยวข้องกับสิทธิเด็กสากลค่ะมีความคาดหวังที่จะให้ทุกคนเนี่ยคำนึงถึงเรื่องของการดูแลการช่วยเหลือครอบครัวรวมถึงสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมให้กับเด็กด้วยส่วนประเทศไทยเองถ้ามองย้อนกลับมาไทยเองก็เคยลงนามภาคีอนุสัญญาเรื่องนี้เอาไว้ด้วยนะคะตั้งแต่ปี 2535 แต่คำถามใหญ่คือแล้วสิทธิของเด็กไทยในเวลานี้มีเพียงพอแล้วหรือไม่นี่เป็นคำถามที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ ท่ามกลางสถานการณ์ของเด็กเกิดน้อยค่ะช่วงนี้คุณผู้ชมเป็นกันหรือเปล่าคนไม่อยากมีลูกเยอะนะคะนี่ไม่ใช่ปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะไทยด้วยค่ะแต่ต้องถือว่าเป็นแนวโน้มหรือเป็นเทรนด์โลกในเวลานี้เลยทำให้หลายฝ่ายกังวลกับปัญหาโครงสร้างประชากรจากการขาดแคลนวัยแรงงานและจำนวนของผู้สูงวัยที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ รัฐบาลเองภายใต้การนำของนายกเศรษฐาทวีสินปีนี้ก็ประกาศให้การมีบุตรเนี่ยเป็นวาระแห่งชาติด้วยโดยกระทรวงสาธารณสุขก็เร่งผลักดันส่งเสริมการมีบุตรเป็นแคมเปญที่หลายคนก็น่าจะได้ยินกันมากขึ้นนะคะอย่างแคมเปญมีลูกช่วยชาติ Give Birth Great World ค่ะก็คือความพยายามนะคะที่จะบอกว่าเรื่องของการเพิ่มประชากรเด็กแรกเกิดไม่ใช่แค่วาระชาติแต่เป็นปัญหาโลกนะคะต้องเอาความคิดเรื่องของการมีลูกมากจะยากจนเนี่ยออกไปให้หมดเลยซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเตรียมที่จะดันคลินิกการส่งเสริมการมีบุตรหน่วยการคัดกรองโรคหายากและการแก้ไขกฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อการเข้าถึงการบริการรักษาภาวะมีบุตรยากด้วยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ควบคู่กันไปกับการพัฒนาเรื่องของสิทธิ์และสวัสดิการตั้งแต่ในครรภ์ไปจนถึงคลอดเลยค่ะโดยมีความตั้งใจที่จะแก้ปัญหาอัตราเด็กเกิดน้อยในสังคมสูงวัยและเป็นกำลังแรงงาน กระตุ้นเศรษฐกิจในอนาคตนะคะแต่ถ้าเราลองดูเป้าหมายค่ะนอกจากเรื่องของการแก้ปัญหาการมีบุตรยากแล้วเรื่องการพัฒนาสิทธิและสวัสดิการก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องทำงานบูรณาการกับหลายๆกระทรวงซึ่งจะเกิดขึ้นได้จริงไหมก็เป็นเรื่องที่น่าจับตาไม่น้อยละค่ะ